อ่ะวันนี้เรามาสอนทำเมนู ไก่เทริยากินะครับ มาดูกันว่าทำยังไงผลลัพธ์ถึงจะออกมาอร่อยตรงตามมาตรฐานของ Ohm Cuisine นะฮะ เบื้องต้นแนะนำสินค้าคือไก่เทริยากิของเราจะมี สะโพกไก่ซูวีนะครับมาคู่กับซอสเทริยากินะ แล้วก็ส่วนผสมอย่างอื่นที่เราใช้แต่งจานนะครับเราจะมีงาขาว มีคะน้าฮ่องกงลวกแล้วก็ข้าวหอมมะลินะครับแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันว่าเราทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับคือเอา ตัวไก่เทริยากิของเราเนาะจากแช่แข็งเลย ฉีกซองแล้วเข้าไมโครเวฟ เนาะ อ่าเข้าไมโครเวฟสี่นาทีนะครับ อ่ะ อ่ะสี่นาทีนะครับ อ่า สี่นาทีเรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเอา ไปย่างต่ออีกนิดหนึ่ง หลังจากเราเวฟสี่นาทีนะครับ อ่า ไก่ก็จะละลายเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอาขึ้นมา จี่กระทะ ที่หนังนะเน้นที่ด้านหนังเลยนะครับให้หนังสวย ใช้ไฟกลางนะครับไฟไม่ต้องแรงมาก น้ำนี่เราไม่เอานะครับ พยายามใช้กระทะเทฟลอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นกระทะที่ไม่ใช่เป็นเทฟลอนบางทีมีโอกาสที่หนังมันจะติด แล้วก็จะออกมาไม่สวย นะ อ่าถ้าลื่นๆแบบนี้แสดงว่าโอเค ย่างคอยหมั่นแง้มดูนะครับอันนี้อ่ะสีนี่ได้ละ อ่าย่างจนหนังเกรียมแบบนี้นะฮะ และคราวนี้เราก็ ใส่ซอสเทริยากิของเราลงไปนะครับ อ่า โอเค คราวนี้ต้องดูให้ดีนะครับว่า อ่า ด้วยความที่ซอสเรามีความหวานเนาะ เคี่ยวความเหนียวให้ได้ตามต้องการนะครับแต่ระวังนะเพราะว่า เวลามันเย็นมันจะเหนียวขึ้นอีกนิดนึง ดังนั้นต้องดูว่าอ่ามันเหนียวประมาณไหนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู โอเคประมาณนี้พอแล้วสำหรับผมดึงออกจากความร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรา เอา ไก่มาเสิร์ฟนะครับ เทคนิคหั่นของผมก็คือผมจะหั่นแบ่งเป็นสี่ชิ้นนะ หั่นครึ่งก่อนเลย นะฮะแล้วก็ค่อยหั่น อีกครึ่ง นะครับ ชิ้นมันจะได้เสมอกันเนาะ แล้วเดี๋ยวลงจาน ลงบนหน้าข้าวเลยนะครับ อ่า แล้วก็เอาผักลง ผักลวกที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ราดด้วย ซอสเทริยากินะครับ เหนียวประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเหนียวมากก็อาจจะเคี่ยวมากกว่านี้นิดนึงได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย งาขาวนิดหน่อย แค่นี้ครับก็ได้ข้าวไก่เทริยากิอร่อยง่ายๆสไตล์ Ohm Cuisine ครับ